เขามันแมปยังเนี่ย พร้อมแบบว่ามอเตอร์ไซค์ห้าง มอเตอร์ไซค์ห้าง ว่ามีหยังหลายละมา ขี่รถแว้นๆ แน่ละกัน อ๋อ โทษทีนะครับ รถมันดิบนะครับ รถมันตึงโพดนะครับ รถหวานแหวว ขโมยสมศรีฮีมินมาแล้ว โอ้โห บอกเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห ชนมาตายนะครับ คน รถตอนนี้เป็นรถถึกยังไงดี นี่ระเบิดนะครับ โอ้โห รถเฮาเป็นรถที่ตำคนบ่ตายนะครับ เพราะว่ามีกันชน มีระเบิดมาครับ ขี่รถเห็นไปที่กรุงศรีฮีมินครับ ว้าว รถมันก็มาบินตายแถวว่า รถตกลงมา รถพวกเขามันเป็นรถแบบลงจากที่สูง บ่มีวันตาย บ่มีวันพัง ขี่มาฮอดนี่แล้ว เอามันขับรถขับพวงวะเนี่ย เดี๋ยว เว้ย เว้ย โอ้ รถดิบ โอ้โห รถกูหมุนมาเลย ก็บอกว่ามันพังไง เออ รถแข่งว่าหม่องนั้นว่าเป็นตาใสนะ มาเบิ่งกันรถแข่ง แต่ว่ากัน เป็นตาขี่อยู่เด้ล่ะเนี่ย หอยหอย โอ้ย รถห่านมันคือเป็นตาขี่ทำไมวะ ว้าว ว้าว สิ่งกับว่า ว้าว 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 รถ ว้าย แฮงกับว่า เอาปุ่มหายเหรอ กระดิ่งว่ะ ปุ่มหายวะ ว้า ปุ่มยิงจรวด เอ้า ขับรถขวางแนวนี้วะ เจอกูเนี่ยคุย ขับรถเนี่ย มีไหมขับขี่วะเนี่ย บ่ห่าเนี่ย โอ้ย เจอกู เจอกูแถบขาย กูยังไม่คุยสวมแม่ง โอ้ย รถคุยเอ้ย แม่งเอ้ย กูตำลงทะเลเสีย แม่งรถเป็นไง ติงบ่พี่น้องชาวไทย พวกสุขุสุคน ก็ดีแต่ชั่วนี่มันได้รถกระดูกหักไปเลยบ่ต้องว่าหา เนี่ย มาร้านซ่อมรถเพื่อจะเอาไปเอารถมอเตอร์ไซค์ห้างนะครับ บ่แม่น บ่แม่น มาเอารถแลมโบนะ โอ้ย บ่แม่น เอารถคันสีแดง บ่แม่นแววสีระเบิด เออ ไปไง ซื้อรถเด้อ ว่ามึงซื้ออิหยังมึงเอาไปโลดเด้อบักควาย ว่าก็ยืมไปใช้ซื่อๆ แหน่พ่อใหญ่เอ้ย เอ้ย มึงอย่าเฮ็ดให้พังเด้อ เออ โอเคครับ หลังจาก โอ้โห รถกูหมุนมาแล้ว โอ้โห ขับรถอย่างวันนั้น อ้าว โอ้โห รถน้ำมันแห้งนะครับ รถ โทษทีนะครับ รถน้ำมันแห้ง ไปเข้าไปในห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โอ้โห โอ้โห อื้อหือ รถกูไป เอาเข้าไปฟังเนาะ โอ้ย เข้ายากตายแท้เนี่ยนะรถ โอ้ย แวด แวด มารถเจอกู นักเรียนอยู่ไสเบิด นักเรียน
There's a stranger in my bed. There's a pounding in my head. Glitter all over the room. Pink flamingos in the pool. I smell like a mini bar.